Welcome to HR Auto Review your trusted destination for honest detail and cinematic review of the world's best v e h i c l e and machines from luxury car to rugged tractor that shape the future of farming. Today we bring you something compact, powerful, and purpose-built for the modern farmer: the Kubota B241A 4 24, 24 HP Mini Tractor that punches way above its weight class. Whether y o u managing small-scale farm or charge a l r i n t e r c o n t i n a n t o n This Japanese engineer machine m i g h t just be the game changer you v e been waiting for. Let's dive deep into what make s the B2441 one of the most popular tractor in its category. Starting with the design and build, the Kubota B2441 make s a strong first impression. It's small in footprint but big on presence. The front design is aggressive. รีดเอเวลส์พาวเดนบอลเน็ตและซิกเนเจอร์คูโบตาออเรนจ์ฟินิชได้เฉาสตูดิโอวิลลิตี้และอีเดนติตี้เดอะคอมเพล็กซ์บอดี้อีส์คราฟต์เดอร์ทูบีนิมเบิร์อินท้ายฟิลคอนดิชันเอสเปเชียลี่ย์ยูสฟูอินออชาร์ดแอนด์ฮินลีเทเรนแอทจัสอันเดอร์หนึ่งมิเตอร์อินวิดดิสแทคเตอร์อีส์ดีไซน์ทูฟิตบีทวีนนาร์โรว์ครอปโรวิดอัลเดอร์มาจิงเดอะยิวเดอะคอมเพล็กซ์ไซส์อีส์อิเดียล not just for อินเดียนฟาร์มมิงคอนดิชัน but globally for ฮัตติเค The B2 4 4 1 DSN c o m p r o m i s e on strength, the structural integrity, weight distribution, and heavy duty c o m p o n e n t reflect Kubota's commitment to long lasting machines. The tractor weighs approximately 630 kg กกรัม giving it excellent traction while being light enough to navigate soft soil. Under the hood, the Kubota B 2 4 4 1 f e a t u r e a 3 Cylinder 1,123ลูกบาทเซนติเมตร ETVCs diesel engine. ดิลิบิ CC ่งเอ็มักซิมัมพาวเวอร์เอาต์พุตของยี่สิบสี่ฮีปีแอดสองพันแปดร้อยรพีเอ็มดิสไมซ์ซาวโมเดสบัดอินเรียลเวิลด์เพอร์ฟอร์แมนส์เดอะบีสองซีซีหนึ่งดิลิเวอร์คอนสิสเทนต์ทอคแอดซูเปอร์บีฟูลเอฟฟิเชนซี่ทูติงเอเวอรี่ฟาร์มเมอร์วัลูส์ดีพลายเดอะอีทีวีซีเอสทรีวอร์เท็กคอมบูชชั่นซิสเต็มเอนชูเออร์คอมพลีทคอมบูชชั่นพรีซอลติงอินไฮเออร์เอฟฟิเชนซี่แอดโลเวอร์เอนิชันดิสอีสเอ็คแทรกเตอร์ In time when fuel prices are a console, t ล e t ส a ท t กเตอร์ใหม่ย e งกลา a h e a d v a n t a g e The transmission system is smooth and reliable, featuring an 8 forward บ w c 4 reverse gear setup. The g r box is r a g e d with side c h i p lever for comfort, giving the operator p r e c i s i o n control over speed, especially when working with delicate crop or during operation like spraying and sowing. Top speed, the B 2 4 4 1 C a n go up to 19.8 km h ต Which is designed for transport duty between field or for short haul. Let's talk about hydraulic, a vital aspect for any tractor. The B2441 is equipped with powerful lift capacity of 750 kg, allowing it to handle a range of implements like cultivator, plow, sprayer, and seed drill. Whether you're working with light machinery or heavy-duty attachments, the hydraulic performance remains stable and responsive. วอเตอร์คูโบตาอพาร์ตโฟรมเมนี่คู่มือติเตอร์อีฟเดอะปริสิชันออฟเดอะไฮดรอลิกคอนโทรลวาเวสเดอะลิฟติงอาร์มอาร์สมูดแอนด์เรส ponsive ensuring delicate to don't เจอออสซี่อเนสเซอรี่ครูเชียลเวนเวิร์กอินวิดเอ็กซ์เพนซีฟพร็อพไลน์ออนทูเดอะพีทีโอพาวเวอร์เทคออฟเดอะคูโบตาบีสองสี่สี่หนึ่งคำวิดเอไลฟ์พีทีโอเดลิฟติงยี่สิบจุดซีเอชพี which is modern enough to operate implement like โรตาร์เบเตอร์สเปรย์ วอเตอร์พ well ัมแอนด์อีเวนซ์ซัมไลท์บาร์เลอร์เดอร์540 RPM สแตนดาร์ด PTO สปีดเอนจูเออร์คอมแพตติบิลิตี้วิดเอวายเรนออฟทูคอมฟอร์ตอีสซัมติงบีเรลลี่แอสโซเซียทวิดสมอลล์แทรกเตอร์บัสคูโบตาแฮสฟลิปเดอร์สคริปเดอร์โอเปอเรเตอร์สเตชันออนเดอร์บี2441อีส์ดีไซน์วิดเอคอนอเมิกอินไนเดอร์ซีดอีส์เวล์แพดเดดแอนด์สปริงโหลดเดดเรดดิ้งฟาทิกูดูริงลองเอาล์บอลคอนโทรลอวิดอินอีซีริส เดอร์ฟูดบอร์ดอีสต์แฟลตฟอร์มเบทเทอร์ลีกรูมแอนด์วิซิบิลิตี้ฟรอมเดอร์ซีดอีสต์เอ็กเซเลนต์สเตียริงอีสต์แมชชีนิเคียลบัดเดอร์ฟอร์ดเรียกว่าอีสต์มินิมอลแบงค์ทูเดอร์คอมแพคบิลแอนด์สมูดเอเอคล์ซิสเต็มฟอร์เอ็กเทนเด็ดฟิลเวิร์กออร์ออชาร์ดยูสอีสต์เอซ์เซอร์ไพรซ์ลี่คอมฟอร์ทเยิร์นไรท์เลส not forget เซฟตี้คูมูเตอร์ออฟเฟอร์ออร์อิมเมอร์ซ์ดิสเบรคออนเดอร์บีสองซีซีหนึ่งพรอวิเดน The brake are sealed and maintenance-free for the most part, which r e d u c e downtime and i n c r e a s e reliability. The rear differential lock a d d s to the traction on slippery or wet s u r f a c e ensuring the B2441 k e e p moving forward even when one wheel loses grip. This is crucial when operating in flooded f i e l d or uneven terrain. Another area where the B2441 shines is turning radius, just 2.1 meters. ท่าส์อินเครดิบลีแธดแอลโลฟาร์เมอร์ทูแมกคลิทยูเทิร์นอินนาร์โรคาเชสโปรแอนการเดนเบสแธดดาวทูซัมป์ติ่งเอเวอรี่บุยเออร์วอนทูโน่เดอะไพร์สเดอะคูโบต้าบีสองสี่สี่หนึ่งอีสไพร์สคอมเพตติทีบลีอูชวลลี่แรนจิ่งบีทเวียสี่รูปีแปดสิบปีซาทูห้ารูปียี่สิบปีซาลักเอ็กซ์โคลูมอินเดียเดพันดิงออนยูร์โลเคชันแอนแอดออน อ International b u y e r c a s r l ้าพันแปดร้0ยดอลลาร์ทูเครื่องหม่ดอลลาร์หัดอลลาร์สหรัฐ depending on taxes and configuration. Considering what this tractor o f f e r from performance to durability, comfort, and after-sales support, the value proposition is incredibly strong. In fact, the B2 C41 o f t e n outperform tractor in the 30hp category in terms of maneuverability, fuel economy. แอนด์ร no in ีแลบิลิตี้อิทส์โน้สเซอร์ไพรส์แดทเดอะคูโบตาบีสองซีซีหนึ่งอิทส์วันออฟเดอะมอสต์พรีเฟอเรนท์ชอイスสำหรับฟาร์มเมอร์อิงโวลเวดอิงอินเตอร์โควันติเวชั่นวีนยาร์ดกรีนเฮาส์ฟาร์มิงแอนด์พรีสิชชั่นอาร์กิวเชอร์อิทส์คอมแพคท้าฟ์แอนด์อินเครดิบลีเอฟฟิเชนต์บีฟอร์วีแล็บดิสอัพเลสท็อคแอบอัลแอคเตอร์เซลล์ซัพพอร์ตแอนด์เซอร์วิซซิงคูโบตาเซอร์วิสเน็ตเวิร์ดไว้สมัลเลอร์แทนซ มันขยายดิ้งเร็วและเหมาะสำหรับความแม่นยำและเวลาตอบสนองเดอร์สเปียร์พาร์ทอะดูเรเบิลและไวลี่เอเวอเรเบิลและมีนี่ยูเซอร์รีพอร์ตเยียร์ออฟแม่นยำฟรีเพอร์ฟอร์แมนซ์เมื่อเบสิคซูวิซิ่งอีส์ด้านออนไทม์ในข้อสรุปถ้าคุณเป็นฟาร์มเมอร์หรือแลนด์ออฟเนอร์ลูคกิ้งสำหรับเอคอมแพตฟูลเอฟฟิเชนท์ไฮเพรสชันแมชชีนที่สามารถทำได้หลากหลายออฟจ็อบเดอร์คูบูตาบีสองสี่สี่หนึ่งชูดบีออนยูชอตลิสมันสมาร์ทดีไซน์พรีเลเวเบิลเอนจิ แอนเบอร์ซ่าทายเพอร์ฟอร์แมนซ์เมคอิดวันออฟเดอะเบสคอมเพกต์คลาสเตอร์ในอิดคลาสคีคีคีถ้าคุณพบรีวิวช่วยเป็นประโยชน์โปรดช่วยทูไลต์สมัครรับข้อมูลและกริ่งเดอร์เบลล์สำหรับอินเด็บรีวิวไลท์อิดหนึ่งโอลลี่ออนเอชอาร์ออโต้รีวิวแวร์แมชชีนส์มิตรมาร์สเตอรีเจอกันในอิดหนึ่ง